ชาร์ค character คืออะไรนะ
ขี้เล่นครับ
แล้วถ้ามึงเมาเล่นขี้วะ
ฮะ
เอามึงด่ากูดิ
ควายเอ้ยกูปากได้แล้ว
โอ้ยเหี้ยเฮ้ยกูไม่กล้าสอบแล้วมึงสอบให้กูดิ
เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิต
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับผมชื่อแรม17ครับ
นิว15ครับ
เอาใหม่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 
นิว15ครับ
ชื่อฟิล์มอายุ15ครับ
ชาร์ก15ครับ
เสียงแม่งเกิน20แล้วดูจากเสียง มีใครไม่ใช่คนภาคกลางไหม
ผมใต้ครับใต้
เออใต้มึง ถ้ามึงไม่ไหวมึงพูดใต้ออกมาให้หมดใครภาคอีสานมึงไม่ไหว มึงพูดอีสานบ้านเกิดมาให้หมดใครภาคเหนือมึง พูดภาษาเหนือมาโอเคไหมเพราะบางคนมันมีคนใต้อย่างเงี้ย คือมันเคยพูดกับมัน กูเคยสอบมันบอก มันอาจจะพูดว่าพี่ผมพูดข้อนี้ไม่ได้แต่มันบอกว่าพี่ผมแหลงข้อนี้ไม่ได้กูอย่างฮ่ากูรู้อะไรตอนนั้นอะ พี่ผมแหลงข้อนี้อะอะไรคือแหลงวะคือแบบตอนนั้นมันฝืนตัวเองไงเว้ย ทีนี้ใครถนัดภาษาบ้านเกิดอะไรก็พูดมาเลยนะ กูขออย่างเดียวนะพูดเฮียอะไรก็ได้ขออย่างเดียวอย่าพูดภาษาอังกฤษ เออ
พูดมาภาษาอังกฤษกูฟังออก
อย่าพูดกัมพูชาด้วยไอ้เฮีย ฟังไม่ออกบางคนอยู่สุรินทร์อย่างเงี้ย โอเคทำไม แก๊งคุณอะ เคยสอบมาแล้วใช่ไหม
ยังไม่เคยเลยครับ
ยังไม่เคยครับ
ไม่เคยสอบไวลินมาหมดทุกคนแล้วใช่ไหม
ใช่ครับสอบมาหมดทุกคน
ทำไมพวกคุณอะถึงเลือกที่จะตั้งแก๊งในประเทศของเรา
อย่างแรกเลยคือผมอยากให้แบบ แก๊งเนี้ย ผมไม่ชอบแบบเป็นคนธรรมดาดิผมชอบมีแก๊งอ่ะผมก็เลยตั้งแก๊งขึ้นมาเลยเพราะว่าผมเล่นกับเพื่อน ในดิสอยู่แล้วก็คือพอมาเล่นเมืองนี้ก็คือตั้งแก๊งขึ้นมาแล้วก็เล่นกันเองครับ
แล้วคิดว่ามันง่ายอ่ะ
อยากไปตั้งแตกต่าง
เออคิดว่ามันง่ายอ่ะ
ก็มันอาจจะไม่ง่ายแต่ว่าผมก็คือ ผมเชื่อว่าผมทำได้
แก๊งนี้มี15คนอย่างดีถ้ามึงเพิ่มอีก10คนถ้าแก๊งมึงมี20คนนะ มึงต้องส่งเงินแก๊งส่งเงินสภาวันละ50,000แต่มึงมี15คนยังดี กูจะให้มึงส่งวันละ20,000อาทิตย์ละ20,000ให้กับสภาโอเคไหม
โอเคครับ
แล้วเรื่องอะไรอาวุธอะไรมึงก็ไปนี่กันเองนะเพราะว่าเดี๋ยวกูจะเปิดเลเวลแล้วเดี๋ยวกูจะทำเลเวลเอาไว้ craft อาวุธมึงอยาก craft อะไรมึงอยากตีอะไร
มาเร็วมาเร็ว
นะ
ครับผม
โอเคครับผม
แต่เดี๋ยวผมขอแทรกนะครับผมตอนนี้คือแก๊งผมอะถ้าตัวจริงก็คือมีอยู่10 คนครับแต่อีก5 คนก็คือแบบว่า
ตัวสำรอง
มาเล่นบ้างใช่ครับมาเล่นบ้างไม่ค่อยมาเล่นบ้าง
อ่ะเอาง่ายนะมึงต้องเปรียบว่าอีกห้าคนอ่ะคือ enforcer รู้จัก enforcer ไหม
อ่ารู้จักครับ
เอออีกห้าคนมึงคือ มือไม้ของแก๊งก็คือ ตัวตีอ่ะพูดง่ายตัวตีอ่ะที่เหลือตัวฟาร์มอีกห้าคนตัวตีตัว buff แค่นั้น อ่ะ
เข้าใจครับ
character ของแก๊งเนี้ยมันเป็นยังไง คาแรค
character ของแก๊งนี้ก็คือ
เช่นการแต่งตัวคำพูดคำจาลักษณะท่าทาง หรือเหมือน
การแต่งตัวก็คือใส่สูทครับผมใส่สูทเหมือน
อืม
แก๊งปกตินี่แหละครับคำพูดคำจาก็คือ พูดภาษากลางตามธรรมดาเหมือนประชาชนในเมืองครับผม
โหมึงอยากเจอแก๊งเอกพลของไอ้สมหมายอ่ะแหลงใต้อ่ะกูทั้งวันเลยกูนั่งขุดเหมืองกับมันอ่ะ กูนั่งขุดเหมืองกับมันอ่ะกูอยากจะแหลงใต้กลับแต่กูฟังไม่ออกเท่านั้นเอง
อ่า
มันมีอะไรที่มากกว่านี้ไหม character ที่โดดเด่นที่ดูว่าเออดูแล้วคือแก๊งมึงที่ไม่ใช่ใส่สูทธรรมดาถ้าใส่สูทธรรมดาพวกมึงก็ใส่ได้ถ้าไม่ได้เป็นแก๊งพวกมึงก็ใส่ได้
อะไรข้างหลังสูตรไม่มีสีเสื้อหรือว่าไง
เออไม่มีตาแค่นั้นมึงก็ใส่ได้
อ๋อใส่สูทหลังเสื้อเป็นมงกุฎครับผม
มงกุฎแล้วมันจะดูยังไงอะ ว่าแบบอันนี้คือดูแล้วคือแก๊งมึงอะ
ก็คือเสื้อสีขาวมีลายข้างๆตรงกลางเสื้อจะเป็นแบบเสื้อซับใน
เดี๋ยวเดี๋ยวสีแก๊งมึงสีอะไรนะ
สีแดงครับผม
สีแดงแล้วมึงบอกอะไร
ไม่สีแดงแต่แบบโลโก้มันเป็นสีขาวไงครับ
อ๋ออ๋อนึกว่าเสื้อสูทสีขาวถ้าสีขาวเรามึงต้องไปตีแย่งสีเอานะ
เสื้อ
แต่เพราะตอนนี้สีแดงยังไม่มีใครมีไง
มีแล้วไม่ใช่เหรอครับ
อะ อะไร
ตอนนี้ก็เมื่อเช้าก็คือไฮเปอร์เลียนก็คือ มาอยู่ครับ
สีแดงเหรอไฮเบเรียมสีแดงเหรอไม่เป็นไรมึงเอาไว้มึงอยากตีแย่งเมื่อไหร่แล้วแต่มึงอะถ้ามึงอยากตีแย่งสีสูทกูไม่ได้ว่า
ใช่ ได้เลยครับผมอยากให้แก๊งในเมืองมีแค่สีแดงอยู่แล้วครับ
เอออยากให้มีแค่แก๊งมึงก็พูดไปเอาง่ายนะมึงพูดง่ายๆคือมึงอยากให้ประเทศกูมีคอนเทนต์อะแค่นี้กูก็ดีใจแล้วเว้ย
โม
ได้ครับผมไม่มีปัญหาครับ
อืม
ทีนี้ กูจะถามรวมใครไม่ตอบกูจี้
จี้อยู่จักรจี้ปะ
ไหนพวกมึงลอง
เดี๋ยวละ
ไอ้เฮียมึงพูดมากว่ะไอ้สัตว์ ไหนลอง กูรู้พวกมึงอะหัวเราะอยู่ใช่ปะ
ครับ
ใช่ปะหัวเราะอยู่ใช่ปะ มึงเข้ามากวนตีนใช่ไหม
กูไม่ได้ว่าเขาคนดีกูไม่มีอะไรทำเป็นสัตว์โก้
เฮีย มึง ไม่ มีอะไรทำมึงก็นั่นน่ะนั่งอมไข่
อย่าบอกว่าชักว่าวกูชักว่าวไปแล้วไอ้สัตว์
นั่งอมไข่ตัวเองไอ้เฮีย ไหนลอง
เหมือนกูอมได้ไอ้สัตว์
ไอ้เชี่ยมึงเป็นเหี้ยเลยเนี่ย ไหนลอง
นิ้วไม้ตัวเองแม่ง
เอามีเมาตัวเองมึงบ้าเหรอเนี่ย อยู่ดีมึงมิวไมค์ตัวเองแค่มึงปิดกดปิดไมค์มันจะไม่ยากเหรอเว้ยไปกดมิวไมค์ บ้าบอคนละครังแอดมินที่นี่กูรับคนบ้ามาแอดมินนะเนี่ยกูพูดเลยตรงๆเนี่ย ไหนมึง ลองพูดดิคำว่า IC ของพวกมึงอ่ะคืออะไรแก๊งมึงอ่ะคำว่า IC ของพวกมึงอ่ะคือคำว่าอะไรที่ไม่ได้แบบแปลว่าชีวิตในเกมไม่ใช่โลกในเกมมึงอธิบายมาดิ มึงอินกับมันยังไงมึงอะไรกับมันยังไงมึงพูดมา
ที่ละคนเหรอครับ
ทุกคนเลยถ้าใครไม่ตอบกูจี้
พร้อมกันเหรอ
แล้วแต่ช่วยกันอ่ะ
อ่า
นะเหียฉี
แต่ ถ้ากูเห็นใครไม่ตอบกูจี้ฮะ
อะไรนะครับ IC คืออะไรอะไรนะครับ
โลมัน
อ่ะ
เอาโลสภาแก๊ง
ทวนขอทวนคำถามอีกรอบนึงครับ
วันนึงอะไรนะอีธาน
มันเอาโลสภาแก๊งทางไหนวะ
ใคร
โลในแมปอะมันเอาโลสภาแก๊งทางไหนวะ
มันไม่มี
ไม่มีเหี้ยอะไรแถบข้างแถบข้างขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ย
เออเดี๋ยวกูค่อยนี่กัน ไว้คุย
เออโอเค
จะนั่งฟังวะล่ะ
ได้ได้ ได้ได้เดี๋ยวกูนั่งฟัง
ไหนมึงลองอธิบายคำว่า IC ของมึงอ่ะที่ไม่ได้หมายความว่าชีวิตในเกมอ่ะมันแปลว่าอะไรคำว่า IC ของมึงอ่ะมันแบบมันมีอะไรที่มากกว่า
ภาษาอังกฤษ
IC อ่ะ in character อ่ะ
โลกเสมือนครับ
โลกเสมือนคืออะไรอ่ะ ช่วยกันนะโลกเสมือนคืออะไร
ไม่คือผมคิดว่าใน IC นะมัน มีอะไรให้ทำหลายอย่างคือ
ยังไงอ่ะ
ปกติใน OC อ่ะก็บางคนอาจจะอยู่แต่บ้านแต่พอใน IC น่ะเรามีหลายอย่างให้ทำมีกลุ่มเพื่อนมีแก๊งได้เจอหลายๆคนแบบ อาจจะเจอ คนดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรเงี้ย
เฮ้ยมึงให้เพื่อนแบกคนเดียวเลยเหรอ
ผมรู้สึกว่ามัน
ก็คือ IC สำหรับผมก็คือมันเป็นโลกที่แบบทำอะไรได้มากกว่าในชีวิตจริงที่ผมทำได้อะ
ไม่เพื่อนมึงตอบไปแล้วให้
ในชีวิตจริง
ไปแล้ว
มากอ่ะเออเพื่อนมึงตอบไปแล้ว แบบนั้นกูก็ทำได้ OC เนี่ย ถ้าทำอะไรให้มากกว่าเนี่ยกวาดบ้านล้างจานกูเดินไปกูยังทำได้เดินไปเยี่ยวเดินก็ยังทำได้ทำอะไรให้มากกว่า
เยี่ยมบนเตียงนั่นแหละ
อ่ะ เออ
โอซีทำไม่ได้
ทำอะไรได้หมดอ่ะ คือเพื่อนมึงตอบไปแล้วเว้ยมึงมีอะไรอีกอ่ะคือเพื่อนมึงตอบมันก็ดีนะเว้ยที่เพื่อนมึงตอบว่า ใน IC เราทำอะไรที่ไม่ได้ไอ้ใน OC เราทำอะไรที่มากกว่า IC เราทำอะไรที่มากกว่า คือคนมันตอบเป็นแก๊งเป็นร้อยเป็นพันเข้ามาสอบอะตอบกูยังไม่เคยเห็นคำถามไหนที่โดนหูกูเลย ก็ไอ้คำตอบไหนที่โดนหูเลย
คำตอบดี
ก็
จบละ
การซื้อขายการค้า
อะไรซื้อขายการค้า
ก็โฮซีมันซื้อม้าซื้อช้าไม่ได้ใช่ไหมล่ะโดนตำรวจจับอ่ะแล้วมาซื้อใน IC แทน
โอ้โห
อ้าวแล้วซื้อในไอซียังไม่โดนจับเหรอ
ไม่โดนมันเป็นเกมพวกแนวนี้
เออ
เกมสี่เหลี่ยมเดินไปเดินมาใช่ไหมเกมสี่เหลี่ยม
เอาแต่เกมก็มีกฎของเขานะ
ไอเกมมันก็มี
เดินไปเดินมาใช่ไหม ใช่ไหม
เอาบัง
ครับ
คิดว่าตำรวจเวลาเห็นคนขับรถย้อนศรแล้วไม่จับเหรอ
<laughs>
แอบดีครับ
เอาแล้วมึงบอกเสพยาไม่จับเว้ยวัยรุ่นทำไรอ่ะแบบเนี้ยนะไอ้สัตว์
เออ
ทำอุปกรณ์ไม่นอนด้วย
ไหนมีใคร ให้มากกว่านี้ไหม
กูอยากรู้ว่ากูอยากรู้ว่าพวก
คือมัน
วะ
คือมันมากกว่านี้มึงสามารถพูดได้ไหม คือถ้าสมมติเพื่อนมึงแบกคนเดียวอันนั้นน่ะมันใช่อันนั้นคือคำตอบที่ใช่เลยไหนคนที่ตอบมึงลองพูดอีกดิ
ครับ ผม เห็นใน IC เนี่ยมันมีแบบ พวกการแข่งขันหลายๆอย่างมันมีการแบบ ประมูลอ่ะคือในชีวิตจริงก็มีแต่ บางคนเขาก็คงแบบไม่มีโอกาสได้ไปสัมผัส การประมูลอะไรแบบนั้นมันดูเป็นสิ่งใหม่ๆของเขาอะครับ
เออมึงชื่ออะไรนะ
ชื่อ ฟิล์มครับเอ้ยสุยุครับ
ชื่ออะไรแน่ OC อ่ะ
อ๋อ OC ชื่อฟิล์มครับ
เออ ทุกคนเดี๋ยวกูจะไล่จี้ฟรีไม่ต้องตอบ ไหนมึงลองอธิบายคำว่า
ครับ
OC ให้กูฟังดิ ทั้งหมดเนี่ยเลยอ่ะไม่ตอบกูจี้
เอา อันนี้คือกูอยากรู้นะว่าพวกนี้มาจากไหน
เออ
ไหน OC คืออะไรมึงลองพูดดิ
OC อะครับ
เออ
คือชีวิตจริงใช้ชีวิตอยู่ประจำวันเนี่ยแหละครับ
เอาคืออะไรอ่ะใช้ชีวิตประจำวันนะคืออะไรอ่ะ
ขอแบบตัวอย่างอะตัวอย่าง
กินข้าวล้างจาน
เออมึงยกภาพมึงยกภาพให้กูเห็นดิถ้าสมมุติอ่ะ
ทำงานบ้าน ชอบ
อย่างเช่น
อะไรแบบต่อยนอกจออย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยแบบ
อย่างเช่นนอนกินข้าวอาบน้ำขับรถทำงาน
มึง แบบมึงนั่งอยู่หน้าจออย่างเงี้ยแล้วมึงก็เอามือทะลุเข้าไปในจองั้นไปต่อยอย่างเงี้ยได้อะ
ปลูกปะการัง
กูอยากจะถามมึงนะถ้าสมมติพวกแก๊งมึงได้ meeting อย่างเงี้ยมึงสามารถที่จะเอาแบบอ่ะสมมติกูเป็นคนใน meeting นะกูเป็นคนที่แก๊งมึงนะ แล้วกูสามารถหลุดปากว่าเฮ้ยมึงเห็น story เมื่อคืนนี้แบบว่าไอ้เหี้ยแม่งโคตรโคตรเหี้ยเลยกูอยากจะใส่หน้าเหี้ยนี่เลยว่ะสัตว์สภาเหี้ยอะไรมึงสามารถพูดแบบนี้ได้ไหม
ได้ครับ
เพราะ
เพราะว่ามันเราไม่ได้เอาบทบาท จาก OC ไปผสมกับ IC อยู่แล้วอ่ะ เราก็สามารถพูดได้
เออไอ้เหี้ยมึงแม่งสุด แต่มันยังไม่หมด ยังไม่มีใครตอบ มึงตอบได้แค่นี้17ตอบกับ17 17 สองคนตอบ กูไล่จี้ เปิดไมค์ไอฟิล์ม ไอ้ชาร์ก
ครับ
ไหน มึงลองพูด character มึงดิ
character ผม IC ใช่ไหมครับ
อืม ไม่ต้อง ฟิล์มพูด character มึงดิ character มึงเป็นยังไงอ่ะเพราะมึงอายุ15กูอยากให้มึง character โดดเด่นให้มันมี content ในประเทศอ่ะเพราะมึงก็รู้นะว่าประเทศกูอ่ะมันขึ้นว่า story กูไม่อยากให้ประเทศนี้มี
ครับ
content ไม่ใช่ content แบบมึงมา war กันให้หัวสีอ่ะ กูอยากได้ content แบบฮาฮาเหมือนกูอ่ะอีธานไล่ตีแก๊งอ่ะ
อืม
ไหนมึงลองพูดมาดิ
ผม story ของผมเองอะครับ
character ของมึงเองอ่ะ คือมึงจะทำไงให้คนรู้จักมึงแค่นั้นอ่ะแบบเดินมาเอ้าเฮ้ยไอ้นี้
ก็
อะไรมึงอันนี้คือมึงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห คือส่วนตัวผมอ่ะเป็นคนชอบอยู่กับเพื่อนแล้ว เวลาเป็นอยู่กลุ่มๆเนี่ย ผมก็อยากจะมี story แบบ โอ้ยยังไงดีเนี่ย
ไม่ character คือที่มึงพูดมาคือความชอบ character คือตัวมึงเองอ่ะมีใครตอบได้ไหมมึงพูดเลยมีใครตอบได้ไหม
ครับผม
มีใครตอบได้ไหม ไหนไอ เนี่ย920เนี่ยมึงพูดดิ
ครับผม
character มึงเป็นยังไง
เป็นคนขี้อายครับชอบอยู่กับเพื่อนแล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอื่นครับ
เออ
แบบ
แล้ว
ไปเฮฮาสังสรรค์กับคนอื่นที่ไม่ใช่คนในแก๊งด้วยกันนะครับแบบ
เออ
อ่าผมขอถามนิดนึง
แล้วมีมากกว่านี้ไหมไอ้ชัดอ่ะ
อ่ะขอถามนิดนึงว่า คุณบอกคนเป็นคนขี้อายอย่างเงี้ย
ครับ
สมมติผมเดินไปเฮ้ยคุณทำอะไรอยู่อ่ะคุณจะอายไม่กล้าตอบเลยเหรอ
ไม่ขนาดนั้นครับก็ตอบแบบด้วยคำสุภาพครับถ้าเกิดเป็นเพื่อนก็จะ
เอาง่ายๆนะ
พูด
มึงเป็นคนขี้เกรงใจ
ประมาณนั้นครับ
อย่าใช้คำว่าอายถ้าอายคือมึงต้องเก็บตัวมึงไปเป็นผู้หญิงไปเล่นโลผู้หญิงดีกว่าถ้าอย่างนั้นนะ
ประมาณนั้น
ถ้าอายคือมึงต้องเจอหน้ากูแล้วมึงหลบหน้าหนีอย่างนั้นนะเขาเรียกว่าอาย
เออใช่แบบถ้าอายแบบกูอะอีธาเดินมาเฮ้ยคุณทำอะไรอยู่เอาเหี้ยมึงเป็นใครอย่างเงี้ยแล้ววิ่งหนีอ่ะ
อืม
เออ แบบอายมันต้องแบบเฮ้ยคุณเป็นใครเนี่ยอย่ามาใกล้ตัวฉันนะ ฉัน
โอเค
ไอ้
ไม่
ครับ
เหี้ย
อยากใกล้เธอนะอีหล่อน
แบบอ๋อไอ้เหี้ยอันนี้กูไม่ใช่ละนี่กูไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เหี้ย ไอ้เหี้ย อันนั้นกูไม่ใช่อันนั้นกูไม่ได้อายไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนั่นแบบเริ่มแตกสาวละ ไหนมีใครตอบมากูโยงกลับมาที่ชาร์กมึงตอบดิ
อืมนั่นแหละ
ครับ
character มึงเป็นยังไง
ขึ้นมาจากน้ำครับ
ฮะ
<laughs> งั้นแหละ character ขึ้นมาจากน้ำช้างไง
เหี้ย
เออ
เหี้ย มึงบ้าหรือเปล่า
ไม่ character มึงอะ character มึงคืออะไรกูรู้แล้วว่ามึงชื่อชาร์ก
ไอ้ที่ มึง มึงเป็น
มึง
คนยังไงอะแบบ
มึงเป็นพระพุทธเจ้าเหรอมึงเดินบนสายบัว เดินบนยอดบัว
มึงเดินขึ้นมาจากในน้ำอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่บอกคุณนะว่าพระเยซูไอ้สัตว์
เออเหี้ย
character มึงคืออะไร ไหนกูเอาคนอื่นดีกว่า
ขี้เล่นครับขี้เล่น
ไอดิว
เขาว่าไง
ไอเดี๋ยวมึงนะ character มึงคืออะไรนะ
เอ๊ะอยู่อเมริกาแล้วมาอยู่ไทยอ่ะ
ไม่ไอเนี่ยชาร์ค character มึงคืออะไรนะ
อ้าว
ขี้เล่นครับ
แล้วถ้ามึงเมาเล่นคีย์วะ
ฮะ
ถ้ามึงเมาเล่นคีย์วะ
ไม่ครับ
เอาไม่เล่นเหรออย่าให้กูรู้นะ
ไอ้ดิวมาเล่นครับ
โอ้โหเฮียดิวไอสัตว์มึงนี่ตัวมึงนี่ระวังนะ อาจจะเอาไปป้ายคนอื่นก็ได้อะไรไม่รู้อะ ดิวมึงลองพูด character มึงดิ
character ที่เขียนใน IC อ่ะ
เออ
อ่ะอยู่อเมริกาแล้วมาอยู่ไทย
อะไรคืออเมริกามาอยู่ไทย
สัตว์นั่นมันไม่ใช่ character นั่นมันที่มา
ไม่
ไม่ใช่อ่ะ
เอาบอกเพื่อนกันเองนะไม่ตอบกูไล่จี้ทีละคนนะกูไม่เนี่ยนะ character มันคืออะไร
ก็เป็นคนขี้เล่นขี้หยอก
ไอ้นะ
แล้วซีกวนหน้าด้าน
ไอ้นะ มึงเป็นคนที่อะไรนะ
หน้าด้าน
หน้าด้านและอะไรอีกที่บอกมึงบอกตอนแรกอะ
หน้าด้าน กวนตีน
มาตีนแล้วมึงเล่นขี้ไหม
ไม่ไม่เล่นขี้
เออถ้าไม่
ไอชาร์กเล่น
อ้าวไอ้เหี้ยมึงโบยกันไปโบยมามึงสองคนอะจับกลุ่มกันเล่นอะกูเชื่อ
อะไรนะไอ้นิวบอกว่าอะไรนะ
อืม ไอ้16อะ
ครับครับ
character คุณคืออะไร
เป็นคนเงียบแต่จริงจังครับไอ้คำว่าจริงจังที่ผมพูดคือการใช้ชีวิตประจำวันครับเช่นการเรียนครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบทักทายกับเพื่อนสนิทมากกว่าคนที่ไม่สนิทครับ
เออไอ้เหี้ยถ้าพูดแบบนี้มันพอเข้าใจ ใครยังไม่ได้ตอบ อายุ 17อย่าเพิ่ง17ตอบไปยัง
ผมครับ
ครับ
เอามึงตอบดิ character มันคืออะไร
อย่างครับ character ผมคือ อย่างเช่นผมมี story กับคุณอย่างเนี้ย ผมเดิน กับมี story ที่คุณมาเรื่องผมก็ เอาแม่งเลย แล้วก็
ไม่ที่มึงพูดอยู่น่ะมันคือ
ผม
character ของแก๊งนะไอ้คำว่า story อ่ะ มึงต้องบอก character ตัวมึงเองเว้ย อย่างกูอะ character กูเป็นยังไง character กูเป็นคนที่ปากจัดทำจริงให้จริงทำทุกอย่างกูจริงใจ character ไอของอีธานอะเป็นคนจริงใจเป็นคนทำจริงทำจัง ผมเป็นคนที่ character อะอย่าง character ผมเป็นคนที่ไม่เหมือนใครไม่เหมือนใครยังไงแล้วไม่มีใครเหมือนถ้ามีใครเหมือนแสดงว่าไม่ใช่เขา ตัวตนที่แท้จริง
งั้น
character ของผมคือคนตัวตนที่แท้จริงอย่างเช่นผมเป็นคนที่ปากจัดแต่คำว่าปากจัดของผมเป็นคนที่ใจดีเป็นคนที่จริงใจกับทุกอย่างเป็นคนที่ take care กับทุกอย่างถึงแม้ผมจะสบถคำอื่นมาก็ตามแต่ผมยังให้ใจกับทุกคนนี่คือ character ที่ผมเป็นผมคนเดียวแล้วไม่มีใครเหมือนและใครจะมาเหมือนผมแม่งก็ไม่มีแล้วเพราะผมเป็นคนที่จริงใจอันนี้คือ character ของผม
อ๋อ
character ของมึงคืออะไร
พูดมากเออเออ ชอบด่าคนนู้นด่าคนนี้
แล้วมึงด่ากูดิ
ระวังนะด่าคนนู้นด่าคนนี้ไปเรื่อยระวังมี story ไม่รู้ตัวนะ
เอามึงด่ากูดิ
ระวังเขาอุ้มนะ
เอามึงด่ากูดิ
ควายเอ้ยผมปากได้แล้ว
โอ้ยเหี้ยเฮ้ยกูไม่กล้าสอบแล้วมึงสอบให้กูดิ
เอาที่อะไรเนี่ย
ไอ้แบบ
ขอคืนความสุขให้แก่เหล่าประชาชน ที่ยามกุหลาบ
เหี้ยเหมือนกูฟังพระสวดเลยเหี้ย
อ่ะ โอเค ก็กูไม่อยากจะพูดอะไรเกี่ยวกับกฎเพราะว่ามึงอาจจะสอบมาแล้วกูอยากจะขอพวกมึง อยู่กันแก๊งดีๆนะเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ครับผม
กูอยากให้มึงอยู่กับที่นี่ไปนานๆไม่เหมือนแก๊งอื่นที่แม่งเข้ามาสอบแล้วก็ ออกไป
จากไป
กูอยากให้มึงละ
แก๊งผมนี่แทบจะเล่นทั้งวันเลยนะครับเห็นสูทแดงที่เล่นวิ่งกันเยอะๆไหมครับ
เอ้ย
ถ้าขยันฟาร์มก็ดี
อ๋อ อ๋อมึงแก๊งสูทแดงเหรอ
อ๋
ใช่ครับ
ครับผมแล้วใช่แล้ว
อ เออว่าก็ว่าอยู่เห็น
ถ้าขยันฟาร์มก็ดีกูไม่คือกูไม่รู้ว่าพวกมึงจะเป็นใครเว้ยแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมึงจะใหญ่มาจากไหนมึงจะดีมาจากไหนกูไม่นับแต่ถ้ามึงไม่มีจรรยาบรรณในการเป็นแก๊งจะถือว่าพวกมึงไม่ได้เป็นแก๊งในประเทศกู กูจะพูดได้แค่นี้ กูไม่อยากพูดอะไรเยอะคืนนี้ขอให้มึงแล้วมึงนี่มึงออกไปนี่มึงเข้าไปฟาร์มมันไม่หรอหรือไงเนี่ย
ผมก็ฟาร์มตลอดนะครับ
เพราะว่ากู
เฮ้ย
ไม่
ครับผมว่าฟาร์มครับ
กูหยุดไปนี่กูว่าฟาร์มนั่นเดี๋ยวกูเข้าประเทศเดี๋ยวกูจะเข้าประเทศไปฟาร์มอีก นะ
มีคนบอกว่าพวกมึงมีคนบอกว่าพวกมึงเอาตังค์มาจากไหนกันเป็นร้อยล้านพันล้านอ่ะมีคนบอกมา
ไม่ถึงครับไม่ถึงครับ
มีเท่าไหร่มีเท่าไหร่ในตัวทั้งหมดรวมทั้งแก๊งเลยมีเท่าไหร่
อุ้ยทางแก๊งนี้มันก็ใช้กันตลอดนะครับใช้เข้าคาสิโนกันอะ
อืม อ่ะกูพูดแล้วกูพูดแค่นี้เอาไว้นอกเรื่องกันทีหลัง
อืม
คืน
เพราะ
เออ
นี้
ว่าพวกผมก็ฟาร์มรวมๆกันแล้วก็เล่นกันตลอดแล้วคือเอาเงินมารวมกันแล้วก็ลงคาสิโนได้มาก็คือเอามาแบ่งกันอะไรเงี้ยครับ
ครับ
คืนนี้
กูว่ามึง คนที่ชื่อว่าอีธาน
ตีสอง 2:26เราสอบกันทั้งหมด26 นาที
หลายคน อ๋อ
26 นาทีเราสอบกัน บางคนได้ไม่ได้ไปทบทวนตัวเองถ้า character ถ้ากูไปดูแล้ว character ไม่ใช่ตรงตามที่มึงบอก ถือว่ากูจะไม่ไว้วางใจพวกมึง กูจะจับตามองกูหวังว่าพวกมึงจะทำงานให้กับประเทศกูมึงจะคอยมี content แก๊งมึงจะคอยดังแก๊งมึงจะคอยทำอะไรก็ตามอ่ะแต่ขอให้เป็นแก๊งที่พวกกูต้องการพวกมึงโอเคไหม
โอเคครับ
ลูกผู้ชายมึงใจมึงรับปากกูไหม
โอเคครับ
รับปากครับผม
มึง
อ่าครับ
รับปากครับ
รับปากมึงพูดแล้วถือว่ามึงเหมือน เจาะเลือดตรงนิ้วแล้วปั๊มตาลงบนกระดาษถือว่ามึงได้เซ็นสัญญากูแล้วกูขอให้โชคดีวันนี้พวกมึงผ่าน
จะดีแล้วครับ
โชคดีครับผม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ออกได้ครับผมเดี๋ยวใครช่วยส่งรายชื่อมาด้วยนะกูเห็นมีแต่ส่งรูปมามึงส่งรายชื่อกับตาโลโก้แก๊งมาด้วย
โอเคครับโอเคครับ
ชื่อเยสโหด
เออ ครับวันนี้ ผม ก็ ไม่บอกอะไรแล้วแหละเรื่องกฎสภามึงก็อาจจะรู้กันแล้วกูจะไม่พูดอะไร
ครับ
วันนี้ถือว่าพวกมึงเก่งพวกมึงเก่งมาก17 16 17นะพวกมึงเก่งมากมึงปลูกฝังคนอายุ15ให้มีความคิดแม่งขนาดเนี้ยพวกมึงแม่งเก่ง เนี่ยใครคือหัวหน้านะใครคือ
ผมครับ
มึงเก่งนะไอ้เหี้ยมึงปลูกฝังเด็ก15อย่างไอ้ อะไรฟิล์มอย่างเงี้ย แม่งตอบได้ฉาดฉานฟังชัด คือมึงแม่งสุดยอด กูไม่มีคำอะไรมาเทียบเพราะว่า15บางคนถามอีธานนี่เป็นยังไง
15บางคนแม่งเออแดงเลยไอ้เหี้ย
กูเลย
มันไม่มีหรอกเว้ยว่า15แบบเนี้ยมันหายากอย่างไอ้ชาร์กอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรอย่างกับไอ้92อะไรเอ็มอะ แล้วไอ้ชาร์กอะมึงก็ไปฝึกมามึงอยู่ในประเทศกูอะมึงได้รับความรู้เยอะไม่ใช่ว่ามึงอยู่ไปวันๆเข้าใจไหม
ครับ
มึงใช้เวลาสอบอะนานกว่าแก๊งไหนๆเลยนะแก๊งอื่นเขาใช้เวลาสอบ25นาทีนะ มึงปาไป26นาทีถือว่า28นาทีแล้วแหละเพราะว่าเราสอบกันนานเพราะเรานอกเรื่องเยอะแต่ถือว่าการสอบครั้งนี้พวกมึงไม่หายไปพวกมึงยังดีว่ารักษาเวลาอยู่ทนฟังกูได้ กูแต่ว่าจะไม่พูดอะไรกับมึงเยอะขอให้โชคดีครับขอบคุณที่มาสอบครับวันนี้ ออกได้เลยครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับอย่าลืมเปลี่ยนชื่ออย่าลืมเปลี่ยน
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมส่งเดี๋ยวผมส่ง line up ไปให้นะ
ชื่อ อย่า เพิ่งนะอย่าเพิ่งออกนะอย่าเพิ่งออกนะใครออกกลับมาก่อนใครออกบอกให้เขากลับมา
ครับ
ฮัลโหลใครออกบอกให้เขากลับมาก่อน
ครับ
มีใครออกไหม
ครับไม่ออกเลยครับยังไม่ออกเลย
เอายังไม่ออกแล้วใครออกเมื่อกี้นี้
อ้าว
พี่
เนี่ยกลับมาละ
พี่ทานมั้ง
โอเครอผมแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งไปนะ
อ๋อนี่ไงแก๊งแดงนี่ไง
แฟน เออ
ไอ้เหี้ยแม่ง
ไปไหนดีวะโก็
ไปไหนอ่ะเดี๋ยวไปฟาร์มแล้วเดี๋ยวปิดคลิปก่อนจบละแค่นี้ละทุกคนเจอกันกดติดตามให้กูด้วย
ผมไม่ได้เก่งชีวิตยังไม่ winner ให้เธอมาก่อนในฤดูของ winter ผมไม่ได้หล่อเหมือนกับจัสตินบีเบอร์แต่ผมน่ะสามารถที่จะพาเธอไปดินเนอร์และก็พาเธอเป็นเพชรจากที่เคยเป็น silver พาเธอไปช็อปพาไปซื้อคอนซีลเลอร์รถธรรมดาถึงมันไม่ใช่บีเมอร์เอาที่แค่เราก็